ส่วนช่วงบ้านฉันวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้การดูนกค่ะ เพราะว่านกนั้นถือเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ ในแต่ละท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีนะคะ มีน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยจังหวัดสมุทรปราการ พวกเขาก็จะได้เรียนรู้การดูนกผ่านการสอนของผู้ใหญ่ทำความเข้าใจท้องถิ่นของพวกเขาค่ะ
ที่นี่คือโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้คาบเรียนที่เด็กๆให้ความสนใจมากจนห้องเรียนกว้างๆดูแคบไปถนัดตา กับวิชาดูนกที่ได้ลุงๆจากสมาคมอนุรักษ์นกและธรรมชาติแห่งประเทศไทยมาช่วยสอน
ที่ผมเห็นเนี่ยมีชุมชนที่ทำงานด้านการอนุรักษ์เนี่ยเข้ามามีบทบาทหรือเกี่ยวข้องกับโรงเรียนในเรื่องของการให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะครับให้ความสำคัญเกี่ยวกับวัฒนธรรมของชุมชน เพื่อให้เด็กในโรงเรียนเนี่ยได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยชุมชนกับวิถีชีวิตเนี่ย มีความผูกพันซึ่งกันและกันนะครับไม่สามารถทิ้งอย่างหนึ่งอย่างใดได้นะครับ
การเรียนการสอนโดยมีลุงป้าน้าอามาช่วยถ่ายทอดความรู้แบบนี้ เป็นหนึ่งในวิธีคิดที่ต่อยอดมาจากโครงการบ้านลุงสอนหลานของคนที่คลองเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ
หน้าตามันคล้ายกับใครบ้างในหน้านี้ หลังจากนั้น
เมื่อเด็กๆเรียนรู้หลักการจากห้องเรียนแล้วก็ถึงเวลาแบกกล้องดูนกเดินลัดเลาะไปดูของจริงที่หลังโรงเรียน ซึ่งอยู่ติดทะเลเลยครับ
ตูดดำปีกขาวตัวขาว
ตัวใหญ่เปล่า
ตูดดำตูดดำ
ตูดดำ
มันที่เหลือ
ตูดดำตูดดำ เห็นไหมใกล้เคียงไหมเอ้ยเก่งนะเนี่ยเราเนี่ย
ที่นี่มีนกหลายชนิดที่แม้เด็กๆจะเห็นอยู่เป็นประจำ แต่วันนี้พวกเขาจะได้ดูอย่างใกล้ชิดผ่านกล้องดูนก พร้อมกับทำความเข้าใจธรรมชาติที่มากขึ้นไปด้วย
ก็พวกนกกระยางนก กระจอก นกพิราบอะไรประมาณนี้ครับ รู้สึกดีขึ้นครับก็ยังไง ได้เรียนรู้เกี่ยวกับมันได้เยอะขึ้น
แถวนี้จะเป็นป่าชายเลนจะมีนกยาง นกกระเต็น ก็จะกิน ปลากินปูค่ะ เมื่อก่อนไม่ได้สนใจเรื่องแบบนี้ค่ะ อยากเรียนรู้เรื่องนกมากขึ้นค่ะ ทำให้เราอยู่กับธรรมชาติ ได้มากยิ่งขึ้นทำให้เรารักธรรมชาติมากขึ้นค่ะ
วันนี้เด็กอาจจะรับรู้ในเบื้องต้นนะครับแต่ถ้ามีโอกาสได้กลับเข้ามานำเสนอในเรื่องราวในมุมอื่นนะครับอย่างเช่นระบบนิเวศของอ่าวไทยความสำคัญของป่าชายเลนนะครับเด็กก็จะมีความรู้เกี่ยวข้องกับ ระบบนิเวศในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ตัวของตัวเองนะครับณวันนี้นี่เป็นเรื่องของการจุดประกายในเรื่องของนกก่อนเป็นลำดับแรกครับ
เ
การจุดประกายเด็กๆให้เข้าใจธรรมชาติและท้องถิ่นผ่านการดูนกในวันนี้อาจจะยังไม่เห็นผลเป็นรูปธรรมแต่ประกายแววตาที่สนุกสนานกับการเรียนรู้จากสิ่งใกล้ตัวที่ผู้ใหญ่ถ่ายทอดมาให้เชื่อว่าวันหนึ่งจะตอบแทนกลับมาผ่านการอนุรักษ์ทรัพยากรท้องถิ่นให้เติบโตและยั่งยืน นักข่าวพลเมืองรายงานจากโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยจังหวัดสมุทรปราการ